ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีสองเสี่ยวที่มีความฮักแพงและสนิทสนมกันดี เสี่ยวผู้ที่หนึ่งชื่อว่าเสียง ซึ่งเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ตายปะ อ้ายเอื้อยน้องก็บ่มี บ่ต้องเว้าถึงเรื่องอาชีพของเสียง แต่ถึงว่าเสียงนั้นจะเป็นคนทุกข์ยาก แต่เสียงก็เป็นคนขยันเพียร มีความอดทน ผ่านผ่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นกับเสียงในแต่ละมื้อ แต่ถึงว่าเสียงจะเป็นคนยากจน แต่เสียงก็ทำมาหากินด้วยความสุจริต เช่นในทุกๆวัน เสียงจะเลาะเก็บกระตุก เก็บเหล็ก เก็บโยมไปขาย เพื่อนำเงินที่ได้มาแบ่งเบาภาระให้ตนเอง แต่ถึงเสียงจะเป็นคนยากจน แต่เสียงนั้นก็มีความฝันอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ที่เต็มไปด้วยเมียหกคนและลูกอีก 12 คน
มันก็ธรรมดามากหั้นนะครับ
เสียงมีเสี่ยวคนหนึ่งชื่อว่าบิ๊กแบ็ก ซึ่งว่าบิ๊กแบ็กเป็นลูกของอีนายแนทกับอีตาเพียน ซึ่งเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย ฮั่งมีพอสมควร มีอาชีพค้าขายในมะขามที่คั่วสุกแล้ว ส่งภายในและนอกประเทศ บ่ว่าจะเป็นกรุงปารีส โตเกียว และดอนตอม จึงบ่แปลกที่ครอบครัวของบิ๊กจะร่ำรวยก่อนหมู่ ในถนน 4 ซอย 2 เสียงกับบิ๊กมีความสนิทสนมกัน ย้อนว่าในเมื่อก่อนตอนที่พ่อกับแม่ของเสียงบ่ทันตาย ครอบครัวของเสียงก็อยู่บ้านเดียวกันกับบ้านบิ๊กแบ็ก แถมยังเฮือนติดกันอีกด้วย จั่งบ่แปลกที่เสียงกับบิ๊กจะสนิทสนมกันดี แต่เรื่องบ่คาดคิดก็เกิดขึ้น พ่อกับแม่ของเสียงได้ป่วยและเสียชีวิตย้อนโรคสะแลนแตน จั่งเฮ็ดให้เสียงเป็นลูกกำพร้านับแต่นั้นมา พ่อแม่ของบิ๊กแทนที่สิอีดูสงสาร แต่กงกันข้ามกลับรังเกียจเหยียดซังเสียงหนักขึ้นกว่าเดิม ย้อนว่าเสียงเป็นลูกกำพร้ากำพร้อย บ่มีพ่อมีแม่ และบ่มีอนาคต จั่งบ่อยากให้ลูกชายของตนหลิ้นนำเสียง เพราะครอบครัวของตนนั้นร่ำรวย จั่งย้านสังคมรังเกียจ และมองลูกของตนเป็นคนกลุ่มเดียวกัน
บิ๊กเอ้ย มึงอย่าไปหลิ้นนำบักเสียงเด้อ มันบ่มีพ่อมีแม่ บ่มีอนาคต ลูกเข้าใจบ่
แม่นๆ หลิ้นไปก็พอแต่อับอายขายหน้าเขาซื่อๆ
แล้วพ่อแม่สิเอาหน้าเอาตาไปไว้ไส ที่ลูกไปหลิ้นนำบักกำพร้ากำพร้อยแบบนั้น
บิ๊กแบ็กบ่ได้ตอบโต้พ่อแม่แต่อย่างใด ก็ได้แต่คิดอีตนเสียง ที่บ่มีไผให้เพิ่งพาอาศัย เช้าวันถัดไป เสียงก็ออกเลาะเก็บกระตุก เก็บเหล็ก เก็บโยมตามเส้นทาง เพื่อนำไปขาย ก็ไปพบกับเสี่ยวบิ๊กแบ็กที่กำลังตื่นนอน และออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านของเขา บิ๊กเลยถามเสียงออกไปว่า จั่งใดเสี่ยว เก็บกระตุกได้หลายบ่
ได้น้อยหนึ่งนะเสี่ยว สี่ห้าตุก
ไปๆ กูสิไปเก็บซ่วย
บ่เป็นหยังดอกเสี่ยว ขอบใจเด้อ เกรงใจนะเสี่ยว กูเก็บเองก็ได้
เออนา บ่เป็นหยังดอก กูก็บ่ได้มีเวียกหยังนะเสี่ยว บ่ต้องเกรงใจหยังดอก
ย้านพ่อกับแม่มึงฮ้ายบ่เสี่ยว ที่มึงสิไปเก็บกระตุกกับกู
บ่ บ่ พ่อกับแม่กูบ่ได้อยู่นะมื้อนี้เสี่ยว ส่งในมะขามอยู่ต่างแขวง ซ้ำสิมาก็มืดพู้นแหละเสี่ยว
โอ้ ซั้นก็ได้
นั่นล่ะครับ ทั้งสองเสี่ยวพากันเลาะเก็บกระตุกไปนำกัน จนได้กระตุกหลายพอสมควร แล้วนำเอากระตุกที่เก็บได้นั่นไปขาย จนได้เงินจำนวน 100 กีบ แล้วนำเอาเงินนั้นไปซื้อไข่หมานอยู่ฮ้านจอยเซอร์ซองโจโจ้ซีเฮด
โอ้ เสี่ยว ไข่หมานนี่ก็แซ่บสมคำล่ำลืออีหลีเนาะ
มันก็โคตรใส่หั่นแหละเสี่ยว แซ่บสมคำล่ำลืออีหลี
ขนาดมนุษย์ต่างดาวก็ยังลงมาซื้อเอาไปกิน และคนธรรมดาแบบเฮาเป็นหยังสิบ่ชอบใจในไข่หมาน
นั่นล่ะครับ เมื่อสองเสี่ยวกินไข่หมานอย่างอิ่มหนำสำราญ ทั้งสองเสี่ยวก็พากันไปหลิ้นต่อ เฮ้ยเสี่ยว กินไข่หมานอิ่มแล้ว เฮาสิพากันไปหลิ้นไสต่อ
โอ้เสี่ยว มันสวยแล้ว กูว่ามึงควรกลับได้แล้วเสี่ยว จักหน่อยพ่อกับแม่มึงมาแล้วบ่เห็นมึง ลาวสิฮ้ายเอาได๋
เออหนา พ่อกับแม่ของกูบ่ทันกลับง่ายดอก ข้อยย้านมืดพู้นแหละลาวสิกลับนะ เสี่ยงขีนใจหมู่บ่ได้ เลยตอบออกไปว่า
เฮาสิไปหลิ้นไสต่อเสี่ยว
หั้นติเสี่ยว มึงว่าไปหลิ้นไสจั่งสิม่วน
ไปหลิ้นไสดีนอ ไปหาขึ้นกินหมากยางบ่เสี่ยว ยามนี่คือสิหลายนี่
ได้เสี่ยว ได้ยินว่ามึงเว้าว่าหมากยางนี่ กูก็เลยอยากเลยทันที
ได้เสี่ยว คันซั้นเฮาไปกันเลย
ไปกันเลย นั่นล่ะครับ สองเสี่ยวพากันไปกินหมากยาง ซึ่งยามนี้หมากยางกำลังสุกเป็นจำนวนหลาย พอไปฮอดกกหมากยาง เสี่ยว กูสิขึ้นก่อนเด้อ จักหน่อยมึงสิกินหมากสุกก่อน เดี๋ยวกูสิบ่ทันมึง
ขึ้นก่อนโลด ระวังตอระวังแตนนะเด้อ
เออหนา บ่เป็นหยังดอก กูมันเซียนอยู่แล้ว
โอเค จัดไปอย่าให้เสีย
หลังจากนั้นสองเสี่ยวก็พากันขึ้นกินหมากยางอย่างเอร็ดอร่อย หลังจากกินหมากยางอิ่มแล้ว บิ๊กก็ชวนเสี่ยงไปหลิ้นต่อ เฮ้ยเสี่ยว กินหมากยางอิ่มแล้ว เฮาสิไปหลิ้นไสต่อ นั่นล่ะครับ เสี่ยงเมื่อได้ยินบิ๊กชวนไปหลิ้นต่อ เสี่ยงก็กังวลใจ เมื่อบิ๊กชวนไปหลิ้นต่อ ใจก็อยากไปหลิ้น แต่ย้านพ่อกับแม่ของบิ๊กกลับมาแล้วบ่เห็นบิ๊ก ลาวต้องฮ้ายอย่างแน่นอน แต่ขีนใจเสี่ยวบิ๊กบ่ได้ เลยถามบิ๊กออกไปว่า
สิไปไสซั่นเสี่ยว
ฮู้สึกฮ้อนเว้ย ลงอาบน้ำเซบ่เสี่ยว
ได้เสี่ยว แต่ว่าหลิ้นคราวเดียวได๋ จักหน่อยพ่อกับแม่มึงมา แล้วบ่เห็นมึง ลาวสิฮ้ายมึงตายโลด
เออหนา กูเว้าละเด้ พ่อกับแม่กูกลับมากะค่ำพุ้นแหละ
ซั้นกะจัดไปอย่าให้เสีย
พอดีแหละ กูสิชวนมึงหลิ้นมื่นตะลาด และก็ลอยน้ำแข่งกัน ไผแพ้ต้องถูกลงโทษ เช่นว่าถูกดีดหูจำนวน 10 บาท แล้วก็สั่งหยังก็ได้ตามผู้ชนะต้องการ
ได้ เอาตามนั้นเลย
นั่นล่ะครับ สองเสี่ยวพอตกลงกันได้ ก็พากันไปหลิ้นน้ำเซ ตามที่ได้พนันกันไว้ เช่นว่าลอยน้ำแข่งกัน ดำน้ำแข่งกัน และหลิ้นมื่นตะลาด พอไปฮอดท่าน้ำ สองเสี่ยวก็พากันดีอกดีใจ กระโดดลงน้ำทันที แล้วพากันหลิ้นมื่นตะลาดอย่างม่วนซื่นตามภาษาเด็กน้อย เบิ่งแล้วก็เป็นตาอิจฉาเนาะครับเนาะ ตอนสมัยโฆษกเป็นเด็กน้อย คันว่าได้หลิ้นน้ำ หลิ้นจนพ่อแม่นำหา โฆษกก็ยังบ่ยอมกลับ ตัดภาพมาหาสองเสี่ยว ที่กำลังหลิ้นมื่นตะลาดอย่างเมามัน เฮ้ยเสี่ยว กูไปก่อนเด้อ หลังจากสองเสี่ยวหลิ้นมื่นตะลาดสลับกันไปมา ຈົນໜຳອົກໜຳໃຈ ສອງສ່ຽວກໍພາກັນໄປຫຼິ້ນແນວໃໝ່.
ເຮີ້ຍບິກ ກູເມື່ອຍແລ້ວ ກູວ່າໄປຫຼິ້ນແນວໃໝ່ປະ.
ເອີໜາ ກູກໍເມື່ອຍຄືກັນ ຫຼິ້ນຫຍັງເວີຍແນວໃໝ່ມຶງຫັ້ນ?
ເອົ້າ ກະດຳນ້ຳແຂ່ງກັນຫັ້ນເດ ມຶງລືມແລ້ວບໍ? ໃຜແພ້ຕ້ອງຖືກດີດຫູ 10 ບາດພຸ້ນໃດ໋ສ່ຽວ.
ໂອ້ ກູຈື່ແລ້ວ ເລື່ອງດຳນ້ຳ ກູບໍ່ຍອມແພ້ມຶງຢ່າງແນ່ນອນ.
ໄດ້ ຊັ້ນກະມາແຂ່ງກັນເລີຍ. ຊັ້ນກູຊິນັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແມ່ນເລີ່ມ. ໃຜຂຶ້ນກ່ອນແມ່ນແພ້ ໃຜຂຶ້ນຕາມຫຼັງແມ່ນຊະນະ ເຂົ້າໃຈບໍ່ສ່ຽວ? ເລີ່ມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ການແຂ່ງຂັນຄັ້ງທຳອິດ ຜູ້ຊະນະໄດ້ແກ່ສຽງ.
ຍ່ຽງຫູມາພີ້ ກູຊິດີດຈຳນວນ 10 ບາດ.
ໄດ້ ມຶງຊິດີດແຮງຫຼາຍເດີສ່ຽວ. ຄັ້ງຕໍ່ໄປກູຊິເອົາຊະນະມຶງໃຫ້ໄດ້.
ໂອເຄ ກູຊິຖ້າເບິ່ງ ເອົາຊະນະກູໃຫ້ໄດ້ກໍແລ້ວກັນ.
ນັ້ນລະຄັບ ສອງສ່ຽວດຳນ້ຳແຂ່ງກັນຢູ່ດົນ ເຮັດຈັ່ງໃດບິກແບັກກໍບໍ່ຊະນະສຽງຈັກເທື່ອ ຈັ່ງເຮັດໃຫ້ບິກແບັກຍອມແພ້ສຽງໃນທີ່ສຸດ. ເຮີ້ຍສ່ຽວ ກູຍອມແພ້ມຶງແລ້ວ ເຮັດຈັ່ງໃດກູກໍບໍ່ຊະນະມຶງຈັກເທື່ອ.
ກະແນວກູເກັ່ງເນາະ.
ບັກຂີ້ໂມ້ໃຫຍ່.
ຂີ້ໂມ້ຈັ່ງໃດ ຫູມຶງຈົນແດງໝົດລະ.
ໃນຂະນະທີ່ສອງສ່ຽວກຳລັງຫຼິ້ນນ້ຳກັນຢ່າງເມົາມັນ ກໍເກີດສິ່ງທີ່ບໍ່ຄາດຄິດ ເພາະພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກແບັກກັບມາຮອດເຮືອນ ແລ້ວບໍ່ເຫັນບິກແບັກ.
ບັກບິກມັນໄປໃສນໍ? ມັນຄືບໍ່ຢູ່ເຮືອນນໍ? ມາແຕ່ຂາຍໃນໝາກຂາມເມື່ອຍໆ ແທນທີ່ຊິໄດ້ພັກຜ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ພັກຊ້ຳ.
ແນວນັ້ນແຫຼະລູກເຈົ້າ ໄປຫຼິ້ນຈົນຮອດມືດຮອດຄ່ຳ ປານນີ້ຍັງບໍ່ທັນກັບມາເຮືອນ.
ຈັ່ງແມ່ນໂພດ ຂ້ອຍລະອຸກໃຈເດ. ເຂົ້າມັນກະບໍ່ຫຸງ ຖ້ວຍມັນກະບໍ່ລ້າງ ບ້ານມັນກະບໍ່ກວາດ ຈະແມ່ນຂ້ອຍຢາກຮ້າຍເດ. ມັນມານີ້ຖືໄມ້ແຊ່ໂລດ.
ສົງໄສມັນໄປຫຼິ້ນກັບບັກຊຽງ บักกำพร้ากำพร้อยຫັ້ນບໍ່ຈັກເດ. ນັ້ນລະຄັບ ອີນາຍແນດເມື່ອໄດ້ຍິນອີຕາພຽນເວົ້າແບບນັ້ນ ກໍໂມໂຫສຸດຂີດທີ່ລູກຊາຍຂອງຕົນໄປຫຼິ້ນນຳລູກກຳພ້າ ເພາະຢ້ານເສຍໜ້າເສຍຕາ ເສຍບົດບາດທາງສັງຄົມ.
ບັກຊຽງ บักกำพร้າ ຖ້າກູເຫັນ
ມຶງຫຼິ້ນກັບລູກກູ
ກູຊິຕີມຶງຕາຍໂລດ.
ແມ່ນໆ ຕີມັນໂລດ ຈັກໜ່ອຍມັນຊິມາຫຼິ້ນນຳລູກເຮົາອີກ.
ໄປໆ ເຮົາໄປຕາມຫາລູກເຮົາກັນເຖາະ.
ຕັດພາບມາທີ່ສອງສ່ຽວທີ່ກຳລັງຫຼິ້ນນ້ຳ ແລະ ຫຍອກເຍ້ຍກັນຢ່າງມ່ວນຊື່ນ. ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກກໍມາເຫັນລູກຊາຍຂອງຕົນຫຼິ້ນນຳສຽງ. ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກກໍໂມໂຫສຸດຂີດ.
ບັກບິກ
ແມ່ບອກມຶງລະເດ
ວ່າບໍ່ໃຫ້ມາຫຼິ້ນນຳບັກສຽງ. ບັກສຽງມັນຂີ້ທຸກຂີ້ຍາກ ມຶງຄືບໍ່ຟັງແດ່ ຊິຮ້າຍລູກເຮົາເຮັດຫຍັງ?
ກະຍ້ອນບັກສຽງຫັ້ນແຫຼະ ຊວນລູກເຮົາມາຫຼິ້ນ.
ບັກສຽງ ບັກຊົ່ວ ໃຜບອກມຶງມາຫຼິ້ນນຳລູກກູ? ມຶງມັນຂີ້ທຸກ ບໍ່ມີອະນາຄົດ ບໍ່ມີກຽດສັກສີ. ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ມຶງບໍ່ຕ້ອງມາຫຼິ້ນນຳລູກກູອີກຈັກເທື່ອເດີ.
ແມ່ນໆ ຖ້າກູເຫັນມຶງຫຼິ້ນນຳລູກກູ ກູຊິຕີມຶງຕາຍໂລດ. ພໍ່ກັບແມ່ຄືເວົ້າສຽງແບບນີ້? ເຖິງສຽງຊິເປັນລູກກຳພ້າ ແຕ່ສຽງກໍເປັນຄົນດີ.
ມຶງບໍ່ຕ້ອງເວົ້າ.
ມຶງຮູ້ບໍ່ວ່າມຶງຫຼິ້ນກັບໝາກຊຽງ ພໍ່ແມ່ຊິອັບອາຍຂາຍໜ້າສ່ຳໃດ? ແມ່ນຄວາມແມ່ມຶງ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປມຶງບໍ່ຕ້ອງມາຫຼິ້ນກັບໝາກຊຽງອີກເດີ. ສ່ຽວ ກູຂໍໂທດເດີ ທີ່ພໍ່ແມ່ກູເວົ້າກັບມຶງແບບນັ້ນ. ກູກັບກ່ອນເດີສ່ຽວ ມື້ໜ້າຫຼິ້ນນຳກັນໃໝ່. ກູກັບມຶງຄົງຫຼິ້ນນຳກັນບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວສ່ຽວ. ຫຼິ້ນນຳກັນໄປກໍມີແຕ່ຊິເຮັດໃຫ້ຄອບຄົວຂອງມຶງອັບອາຍຂາຍໜ້າຊື່ໆ.
ຫຼັງຈາກນັ້ນພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກກໍພາບິກກັບບ້ານ ແລ້ວປ່ອຍໃຫ້ຊຽງຢູ່ຕາມລຳພັງ. ພໍບິກກັບເມືອຮອດເຮືອນ ບິກກໍໄດ້ແຕ່ເກັບຕົວງຽບຢູ່ແຕ່ໃນຫ້ອງ ເພາະເປັນຫ່ວງຊຽງ ແລະ ຮູ້ສຶກຜິດທີ່ພໍ່ກັບແມ່ຂອງຕົນດ່າຊຽງໄປແບບນັ້ນ. ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກເຫັນບິກເຫງົາ ເອົາແຕ່ເກັບຕົວງຽບຢູ່ໃນຫ້ອງ ບໍ່ເວົ້າບໍ່ຈາກັບໃຜ ເລີຍເກີດຄວາມເປັນຫ່ວງ ຢ້ານບິກເປັນຫຍັງໄປ.
ເຮີ້ຍ ນັບແຕ່ເຮົາຮ້າຍລູກກັບບັกกำพร้າຫັ້ນ ລູກກໍບໍ່ເຄີຍກິນເຂົ້າຮ່ວມພານຳເຮົາຈັກເທື່ອ. ສົງໄສລູກຊິຄຽດໃຫ້ເຮົາບໍ່ຈັກ. ເຮີ້ຍ ເຈົ້າໄປເອີ້ນລູກມາກິນເຂົ້າເບິ່ງ. ລູກເອີຍ ແມ່ເຮັດຂອງກິນແຊບໆມາໃຫ້ລູກ. ແມ່ຂວນໃນມະຂາມໃສ່ໄຂ່ ຂອງໂປດລູກທັງນັ້ນ.
ແມ່ນໆ ມີແຕ່ຂອງໂປດລູກທັງນັ້ນ ລູກມາກິນໄວໆ. ພໍ່ກັບແມ່ເອີ້ນບິກຢູ່ດົນ ແຕ່ກໍບໍ່ມີສັນຍານຕອບຮັບເລີຍ. ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກເລີຍຕັດສິນໃຈໄຂປະຕູເຂົ້າໄປ ກໍພົບວ່າບິກນອນໝົດສະຕິຢູ່ໃນຫ້ອງ. ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກຕົກໃຈ ແລະ ຮ້ອງໄຫ້ກະວົນກະວາຍ ເພາະເປັນຫ່ວງລູກຂອງເຂົາ.
ເປັນອີ່ຫຍັງ? ເກີດຫຍັງຂຶ້ນກັບລູກ?
ບິກນອນບໍ່ໄດ້ສະຕິ, ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກຈຶ່ງນຳບິກສົ່ງໂຮງພະຍາບານ.
ທ່ານໝໍເອີຍ ລູກຂ້ອຍເປັນອີ່ຫຍັງ? ຊ່ວຍລູກຂ້ອຍແດ່.
ຊິໃຫ້ເສຍເງິນເທົ່າໃດກໍບໍ່ມີບັນຫາດອກຄຸນໝໍ, ຂໍພຽງຊ່ວຍລູກດິฉัນໃຫ້ປອດໄພເປັນປົກກະຕິກໍພໍ.
ເອີໆ ທ່ານໝໍຈະພະຍາຍາມເຕັມທີ່. ດຽວໝໍເຂົ້າໄປກວດເບິ່ງຄົນເຈັບກ່ອນເດີ.
ຊ່ວຍລູກຜົມໃຫ້ໄດ້ນະຄັບຄຸນໝໍ.
ຫຼັງຈາກຄຸນໝໍໄດ້ຕວດເຊັກຮ່າງກາຍຂອງບິກ ກໍພົບວ່າບິກນັ້ນເປັນໄຂ້ເລືອດອອກ, ຈັ່ງເຮັດໃຫ້ບິກຂາດເລືອດ ແລະ ໝົດສະຕິພາຍໃນທີ່ສຸດ.
ທ່ານໝໍ, ລູກຂອງອີສັນເປັນອີ່ຫຍັງ?
ລູກຂອງເຈົ້າເປັນໄຂ້ເລືອດອອກພາຍໃນຮ່າງກາຍມາຫຼາຍວັນແລ້ວ, ຈັ່ງເຮັດໃຫ້ລູກຊາຍຂອງເຈົ້າເສຍເລືອດມາກ ແລະ ໝົດສະຕິໃນທີ່ສຸດ. ຖ້າຫາເລືອດມາໃສ່ພາຍໃນ 15 ນາທີບໍ່ໄດ້, ລູກຂອງເຈົ້າກໍຈະໝົດລົມຫາຍໃຈ.
ໂອ້ ໄມ່ນະລູກ. ແລ້ວເລືອດຂອງລູກດິฉัນກຣຸບຫຍັງທ່ານໝໍ?
ເລືອດລູກຂອງຄຸນກຣຸບ G A B C D ເຖິງ Z ເຊິ່ງເລືອດກຣຸບນີ້ເປັນເລືອດທີ່ຫາຍາກມາກ, ທາງໂຮງພະຍາບານຂອງເຮົາກໍບໍ່ມີ. ຖ້າຫາເລືອດຕາມທີ່ທ່ານໝໍເວົ້າມາບໍ່ໄດ້, ລູກຂອງຄຸນກໍຈະໝົດລົມຫາຍໃຈທັນທີ.
ໂອ້ ໄມ່ນະລູກ.
ແລ້ວແມ່ຈະໄປຫາເລືອດກຣຸບ G
A B C D ມາແຕ່ໃສ? ພາຍໃນເວລາອັນສັ້ນແບບນີ້ຫາບໍ່ທັນແນ່ນອນ.
ນັ້ນລະຄັບ, ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກຈ້າງຄົນປ່າວປະກາດຕາມຫາບຸກຄົນທີ່ມີເລືອດກຣຸບ G A B C D ເຖິງ Z ຕາມທີ່ທ່ານໝໍໄດ້ບອກ.
ປະກາດ ປະກາດ, ໃຜມີເລືອດກຣຸບ G ABCD ເຖິງ Z ທາງເຮົາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອດ້ວຍ. ຄືວ່າຕອນນີ້ມີລູກເສດຖີ ລູກອີນາຍແນັດນັ້ນນະ ເຂົາຢາກໄດ້ເລືອດມາກເລີຍນະ ໃນຕອນນີ້ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ໄດ້ເລືອດພາຍໃນ 15 ນາທີນີ້ ລູກເສດຖີນີ້ກໍຄົງຈະຢຸດຫາຍໃຈແນ່ນອນເດ້. ຖ້າໃຜມີເດີ ຖ້າໃຜມີ ພາເອົາມາໃຫ້ດຽວນີ້ເດີ ແລ້ວຖ້າໃຜຊ່ວຍໄດ້ນະ ມີຂອງລາງວັນໃຫ້ແນ່ນອນ.
ຕັດພາບມາທີ່ສຽງກຳລັງຂຶ້ນກິນໝາກໄມ້ຢ່າງເພີດເພີນ ກໍໄດ້ຍິນສຽງປະກາດວ່າລູກເສດຖີກຳລັງຈະໝົດລົມຫາຍໃຈ ເພາະຂາດເລືອດ. ສຽງຮູ້ໄດ້ທັນທີວ່ານັ້ນຄືບິກສ່ຽວຂອງເຂົາ. ສຽງຈັ່ງພ້າວໄປໂຮງໝໍຢ່າງວ່ອງໄວ ເພື່ອທີ່ຈະໄປເອົາເລືອດອອກຊ່ວຍສ່ຽວຂອງຕົນໃຫ້ທັນການ.
ທ່ານໝໍ ທ່ານໝໍ ຂ້ອຍມີເລືອດກຣຸບ G ABCD ເຖິງ Z ແລະພ້ອມທີ່ຈະເອົາອອກດຽວນີ້ ທ່ານໝໍ.
ໂອ້ ດີເລີຍ ຖ້າຄຸນມາຊ້າກວ່ານີ້ ລູກຂອງເສດຖີກໍຄົງຈະແຍ່. ນັ້ນລະຄັບ ອີນາຍແນັດກັບອີຕະພຽນ ເມື່ອເຫັນສຽງມາຊ່ວຍລູກຂອງເຂົາ ອີນາຍແນັດກັບອີຕະພຽນກໍຮູ້ສຶກຜິດເປັນຢ່າງມາກ. ສຽງເອີຍ ພໍ່ກັບແມ່ຂໍໂທດເດີ ທີ່ເວົ້າບໍ່ດີກັບສຽງຜ່ານມາ ໄດ້ໂປດຊ່ວຍລູກຂອງແມ່ດ້ວຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກແມ່ ບິກຈະຕ້ອງປອດໄພ ແລ້ວກັບມາຫາຍດີເປັນປົກກະຕິຢ່າງແນ່ນອນ.
ເຊົ້າວັນຖັດໄປ ບິກກໍຕື່ນຂຶ້ນມາພ້ອມຫາຍດີເປັນປົກກະຕິ. ບິກຈັ່ງຖາມແມ່ອອກໄປວ່າ ແມ່ເອີຍ ເກີດອີ່ຫຍັງຂຶ້ນກັບລູກເນຍ?
ລູກເປັນໄຂ້ເລືອດອອກ ແລະເສຍເລືອດຈຳນວນຫຼາຍ ຈັ່ງເຮັດໃຫ້ລູກໝົດສະຕິໂດຍບໍ່ຮູ້ໂຕ. ຖ້າບໍ່ໄດ້ຄົນມາຊ່ວຍ ລູກກໍຄົງຈະໝົດລົມຫາຍໃຈ.
ແມ່ນໆ ລູກເອີຍ ເລືອດຂອງລູກເປັນເລືອດກຣຸບ G ABCD ເຖິງ Z ເປັນເລືອດທີ່ຫາຍາກ. ໂຊກດີທີ່ມີຄົນໃຈບຸນມາບໍລິຈາກເລືອດໃຫ້ລູກ. ຂອບໃຈເດີພໍ່ກັບແມ່ທີ່ເບິ່ງແຍງລູກມາຕະຫຼອດ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກລູກ ມີຄົນໜຶ່ງທີ່ຄອບຄົວເຮົາຄວນຂອບໃຈ ແລະຕອບແທນເຂົາຢ່າງສູງ.
ຜູ້ໃດແມ່?
ກະສຽງ ສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງລູກຫັ້ນເດ ເປັນຜູ້ຊ່ວຍຊີວິດລູກໄວ້.
ນັ້ນລະຄັບ ບິກເມື່ອໄດ້ຮູ້ວ່າສ່ຽວຂອງຕົນເປັນຜູ້ຊ່ວຍຊີວິດຂອງເຂົາໄວ້ ບິກກໍດີອົກດີໃຈ ແລະເວົ້າກັບແມ່ຂອງເຂົາວ່າ ພໍ່ແມ່ເອີຍ ເຖິງສຽງຊິເປັນລູກກຳພ້າ ແຕ່ສຽງກໍເປັນຄົນດີ ມີຄວາມຈິງໃຈ ຊ່ວຍເຫຼືອໝູ່ເພື່ອນໂດຍທີ່ບໍ່ຫວັງຜົນຕອບແທນ. ພໍ່ກັບແມ່ແທນທີ່ຊິອີດູຕົນສົງສານ ທີ່ສຽງເປັນລູກກຳພ້າ ບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ ບໍ່ມີບ່ອນໃຫ້ເພິ່ງ ພໍ່ກັບແມ່ກັບລັງກຽດຢຽດຊັງສຽງ. ຖ້າບໍ່ມີສຽງ ລູກກໍຄົງໝົດລົມຫາຍໃຈໄປແລ້ວ.
ລູກເອີຍ ພໍ່ກັບແມ່ຂໍໂທດ. ພໍ່ກັບແມ່ຮູ້ແລ້ວວ່າ ໝູ່ຄູ່ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງລ່ຳລວຍ ມີເງິນ ມີໜ້າມີຕາໃນສັງຄົມ ຂໍແຕ່ມີຄວາມຮັກແພງກັນ ສາມັກຄີຊ່ວຍເຫຼືອຊຶ່ງກັນແລະກັນ ໃນຍາມລຳບາກກໍພຽງພໍແລ້ວ.
ໄປໆ ພວກເຮົາໄປຫາສຽງກັນເຖາະ. ຕັດພາບມາທີ່ສຽງທີ່ກຳລັງເລາະເກັບກະຕຸກຕາມແຄມທາງ.
ໂອ້ ກະຕຸກມື້ນີ້ຫຼາຍເວີຍ ພໍດີແຫຼະ ຊິໄດ້ເງິນໄປຊື້ໄຂ່ໝານ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນ ຄິດຢາກເວີຍ.
ເຮີ້ຍ ສ່ຽວ ເກັບກະຕຸກໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ຮະ ສຽງໃຜຫວາ ຄຸ້ນໆ?
ກະກູນີ້ແຫຼະສ່ຽວ ເອີ້ນມຶງ.
ໂອ້ ໄປຈັ່ງໃດມາຈັ່ງໃດສ່ຽວ? ຊຽງເອີຍ ພໍ່ກັບແມ່ຂໍໂທດ. ພໍ່ກັບແມ່ມາມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ມາຮ້າຍລູກດອກ. ພໍ່ກັບແມ່ມາຂໍໂທດ ທີ່ຜ່ານມາພໍ່ກັບແມ່ໄດ້ລັງກຽດຢຽດຊັງຊຽງ, ໄດ້ດ່າຊຽງ, ດູຖູກຊຽງ. ພໍ່ກັບແມ່ຂໍໂທດເດີ ແລະຂອບໃຈເດີທີ່ຊ່ວຍຊີວິດລູກແມ່ໄວ້. ຖ້າຊຽງບໍ່ຊ່ວຍລູກຂອງແມ່ໄວ້ໃນມື້ນັ້ນ, ລູກຂອງແມ່ກໍຄົງຈະໝົດລົມຫາຍໃຈ.
ຊຽງສ່ຽວ ຂອບໃຈເດີທີ່ຊ່ວຍຊີວິດກູ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ, ກູຈະບໍ່ມີວັນລືມ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກສ່ຽວ, ກູກໍບໍ່ໄດ້ຊ່ວຍອີ່ຫຍັງມຶງຫຼາຍຫຼວງດອກ. ມຶງປອດໄພ ກູກໍດີໃຈແລ້ວສ່ຽວ. ໂອ້ ນ້ຳໃຈຂອງຊຽງຊ່າງປະເສີດນັກ.
ຫຼັງຈາກນັ້ນ ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກກໍມອບເງິນຈຳນວນໜຶ່ງ ເພື່ອຕອບແທນບຸນຄຸນຊຽງທີ່ຊຽງໄດ້ຊ່ວຍຊີວິດລູກຂອງເຂົາໄວ້.
ຂ້ອຍຮັບໄວ້ບໍ່ໄດ້ດອກ, ມັນຫຼາຍເກີນໄປສຳລັບລູກກຳພ້າແບບຊຽງ. ອີກຢ່າງ ຊຽງກໍບໍ່ໄດ້ຫວັງຜົນຕອບແທນໃດໆຈາກພໍ່ແມ່ເລີຍ. ຂໍແຕ່ບິກປອດໄພ ລູກກໍດີໃຈທີ່ສຸດແລ້ວ.
ນັ້ນລະຄັບ, ເມື່ອຊຽງເວົ້າແບບນັ້ນ ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກຍິ່ງຮູ້ສຶກອີດູສົງສານຊຽງເໝືອນລູກແທ້ໆຂອງຕົນ. ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກຈຶ່ງຊວນຊຽງໄປຢູ່ນຳ. ຊຽງເອີຍ, ພໍ່ກັບແມ່ວ່າຊິຊວນຊຽງໄປຢູ່ນຳ, ຊຽງຊິວ່າຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກພໍ່ແມ່, ລູກເກງໃຈນະ.
ບໍ່ຕ້ອງເກງໃຈ, ໄປຢູ່ນຳພໍ່ກັບແມ່. ພໍ່ກັບແມ່ສັນຍາວ່າພໍ່ກັບແມ່ຈະຮັກ ແລະເປັນຫ່ວງຊຽງເໝືອນລູກແທ້ໆ. ອີກຢ່າງ ບິກກໍຈະມີໝູ່ຫຼິ້ນສະໜຸກສະໜານຄືໄດ້ຫຼິ້ນກັບຊຽງແຕ່ກ່ອນ.
ແມ່ນແລ້ວລູກເອີຍ, ນັບແຕ່ບິກບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນນຳຊຽງ, ບິກກະໂສກເສົ້າງ່ວມເຫງົາ, ບໍ່ເວົ້າບໍ່ຈາກັບໃຜ, ເກັບຕົວແຕ່ຢູ່ໃນຫ້ອງ.
ຊຽງເມື່ອໄດ້ຍິນພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກເວົ້າແບບນັ້ນ, ຊຽງກໍຄິດຢູ່ດົນກ່ອນຈະຕອບຕົກລົງ.
ໄດ້ແມ່, ໄປກະໄປ.
ເພາະໃນໃຈຊຽງກໍຢາກມີພໍ່ມີແມ່, ມີຄອບຄົວທີ່ອົບອຸ່ນຄືຄົນອື່ນເຂົາ. ນັ້ນລະຄັບ, ເມື່ອບິກໄດ້ຍິນຊຽງຕອບຕົກລົງ, ບິກກໍດີໃຈສຸດຂີດ. ວ້າວ, ໃນທີ່ສຸດສອງສ່ຽວເຮົາກໍກັບມາເປັນຄອບຄົວດຽວກັນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກຈຶ່ງພາຊຽງກັບບ້ານ. ພໍ່ກັບແມ່ຂອງບິກໄດ້ລ້ຽງດູສົ່ງເສຍຊຽງທຸກຢ່າງຈົນຊຽງຮຽນຈົບ, ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານ ແລະມີຄອບຄົວເປັນຂອງຕົນເອງ ດັ່ງຄວາມຝັນຂອງຊຽງໃນເມື່ອກ່ອນ. ນັ້ນລະຄັບ, ຄົນເຮົາບໍ່ວ່າຈະຢູ່ສູງຫຼືຢູ່ຕ່ຳ, ບໍ່ວ່າຈະລວຍຫຼືວ່າຈະຈົນ ກໍເປັນຄົນຄືກັນ. ຂໍພຽງແຕ່ຄິດດີທຳດີ, ຊີວິດກໍຈະເດີນທາງໄປໃນສິ່ງທີ່ດີ, ຈົບບໍລິບູນ.